สวัสดีครับมาพบกับช่อง P Sport อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับคือสิ่งที่ทุกคนรอคอยนะครับก็คือการประกาศรายชื่อจากทางสมาคมวอลเลย์บอลแห่งชาตินะครับ ที่จะมีชื่อไปลุยศึก AVC CUP ที่ฟิลิปปินส์นะครับ ก็ได้ประกาศออกมาแล้วนะครับ และก็รวมถึงเจ้าหน้าที่ด้วย เรามาดูกันเลยนะครับว่ามีใครบ้างนะครับ คนแรกนะครับเป็นพรพันธ์เกิดปราด คนที่สองครับสิริมามานกิจ ปิยนุชแป้นน้อย สุภัตราไพโรธหัตถยาบำรุงสุข จรัสพรบรรดาศักดิ์ ทิชากรบุญเลิศ วัชริยานวลแจ่ม ชัชออนโมกศรี พิมพิชยากกรำ ธนชชาสุขสด สศิภาพรจันทวิสูตร แคทริยาปิ่นสุวรรณ สุทัตตาเชื้อวุหลิม นะครับนี่คือ สิบสี่ นักตบสาวไทยที่จะเดินทางไปฟิลิปปินส์นะครับ ก็ไม่มีเพียวนะครับ อัชรพรคงยศที่ไม่มีชื่อในครั้งนี้ ส่วนผู้จัดการทีมนะครับเป็นคุณอัจฉริยะแว่นรำ หัวหน้าผู้ฝึกสอนเป็นคุณดนัยศรีวัชระเมธากุล ผู้ฝึกสอนเป็นคุณชำนาญดอกไม้นะครับ ผู้ฝึกสอนอีกท่านหนึ่งเป็นคุณณัฐพงษ์เกษาพันธ์ ส่วนแพทย์ประจำทีมนะครับเป็นคุณวิทยวัฒน์เจนบุญไทย นักกายภาพบำบัดเป็นคุณทิพรัตน์แก้วใสนะครับ หมอนวดประจำทีมคุณสุจิตราขันสอน เทรนเนอร์นะครับเป็นคุณพิมพ์วัฒน์บุญจันทร์ และคุณอโนมาทองมโนกุลนะครับเป็นเป็นโฆษกประจำทีมนะครับ โดยที่ทีมชาติไทยจะออกเดินทางในวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยเที่ยวบิน ที จี หกสองศูนย์ เวลา แปดนาฬิกายี่สิบห้านาทีไปถึงท่าอากาศยานนานาชาติมะนิลา ประเทศฟิลิปปินส์นะครับ เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีตามเวลาท้องถิ่น และจะเดินทางออกจากท่าอากาศยานนานาชาติมะนิลา ในวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยเที่ยวบิน ที จี หกสองห้า เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ และก็กลับมาถึง กรุงเทพของเรานะครับ เวลา ยี่สิบสอง นาฬิกาส่วนทีมที่ร่วมแข่งขันนะครับ ก็จะมีทั้งหมด เก้า ทีมด้วยกันนะครับ ประกอบด้วยฟิลิปปินส์ เกาหลีใต้ จีน เวียดนาม อิหร่าน ญี่ปุ่น ไทย ไต้หวัน และออสเตรเลีย โดยรอบแรกนะครับ แบ่งออกเป็น สอง กลุ่ม กลุ่ม A มีทั้งสิ้น ห้า ทีมประกอบไปด้วยฟิลิปปินส์ เกาหลีใต้ จีน เวียดนาม และอิหร่านนะครับ ส่วนกลุ่ม B ประกอบไปด้วยญี่ปุ่น ไทย ไต้หวัน ออสเตรเลียนะครับ โดยนัดแรกของทีมชาติไทยครับ จะลงพบกับทีมชาติญี่ปุ่น ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบห้านาฬิกา และถ่ายทอดสดทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะครับ และก็ช่อง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก นะครับ ผนึกกำลังรวมกันถ่ายทอด ก็ติดตามชมติดตามเชียร์ได้ เดี๋ยวจะมาอัปเดตกันอีกครั้งนะครับในการแข่งขันในการเตรียมความพร้อมใครมีอะไรที่จะคอมเมนต์นะครับสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้ขอบคุณที่รับชมรับฟังไว้เจอกันคลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ